หยุดฟุ้งซ่านด้วยสติ การฝึกสังเกตจิตตามคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ จิตของคนเราหากปล่อยให้ฟุ้งซ่าน ย่อมพาไปสู่ความทุกข์ แต่หากได้รับการฝึกฝนด้วยสมาธิและสติ ย่อมนำพาความสุขมาให้ เพราะจิตที่มั่นคง สงบ และรู้เท่าทันตนเอง จะไม่ไหลไปตามอารมณ์ หรือสิ่งเร้าภายนอก เวลาจิตใจของเรารู้สึกไม่สงบ นั่งอยู่เฉยๆ แต่ใจกลับไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลา บางครั้งเราอยากจะพัก แต่ใจกลับฟุ้งซ่าน นี่คือปัญหาที่หลายคนเป็นนะครับ บางคนพยายามจะสงบจิตสงบใจ แต่กลับรู้สึกว่ามันยิ่งฟุ้งซ่านมากยิ่งขึ้นไปอีก หลวงปู่มั่นท่านได้เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ โดยท่านเปรียบจิตของคนเราที่ฟุ้งซ่าน เหมือนกับไฟที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่รู้จักควบคุม มันจะเผาใจเราทุกข์ร้อนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรารู้วิธีจับ สังเกต และดูแลมัน จิตของเราก็จะสงบลงได้อย่างง่ายดาย แล้วต้องทำอย่างไรครับ ในคลิปนี้จะนำเอาคำสอนของหลวงปู่มั่น เกี่ยวกับการฝึกสังเกตจิต และการหยุดความฟุ้งซ่านด้วยสติ มาให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ ผมได้นำมาจากหนังสือ ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เขียนโดยท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีวิธีภาวนา ก็คือวิธีสังเกตตัวเองนั่นแหละ คือสังเกตจิตที่มีนิสัยหลุกหลิก เหมือนถูกไฟหรือน้ำร้อนลวกไม่อยู่เป็นปกติสุข ด้วยสติตามระลึกรู้ความเคลื่อนไหวของจิต โดยมีธรรมบทใดบทหนึ่งเป็นคำบริกรรม เพื่อเป็นยารักษาจิตให้ทรงตัวอยู่ได้ ด้วยความสงบสุขในขณะภาวนา ตามที่นิยมใช้กันมากและได้ผลดี ก็มีอานาปานสติบ้าง พุทโธบ้าง ธัมโมบ้าง สังโฆบ้าง มรณานุสติบ้าง หรือเกสาโลมา นขาทันตาตะโจ โดยอนุโลมปฏิโลมบ้าง หรือใช้บริกรรมเฉพาะบทใดบทหนึ่งบ้าง พยายามบังคับใจให้อยู่กับอารมณ์ แห่งธรรมบทที่นำมาบริกรรมขณะภาวนา ใจที่อาศัยบทธรรมอันเป็นอารมณ์ที่ให้คุณ ไม่เป็นภัยแก่จิตใจ ย่อมจะเกิดความสงบสุขขึ้นมาในขณะนั้น ที่เรียกว่าจิตสงบ หรือจิตรวมเป็นสมาธิ คือความมั่นคงต่อตัวเอง ไม่อาศัยธรรมบทใดๆเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในเวลานั้น เพราะจิตมีกำลัง พอดำรงตนอยู่โดยอิสระได้ คำบริกรรมที่เคยนำมากำกับใจ ก็ระงับกันไปชั่วขณะ ที่จิตปล่อยอารมณ์เข้าพักสงบตัว ต่อเมื่อถอนขึ้นมา ถ้ามีเวลาทำต่อไปอีก ก็นำคำบริกรรมที่เคยกำกับ มาบริกรรมต่อไป พยายามทำอย่างนี้เสมอ ด้วยความใฝ่ใจไม่ลดละความเพียร จิตที่เคยทำบาปหาบทุกข์อยู่เสมอ ก็จะค่อยรู้สึกตัว และปล่อยวางไปเป็นลำดับ และมีความสนใจหนักแน่นในหน้าที่ของตนเป็นประจำ ไม่ถูกบังคับถูไถ เหมือนขั้นเริ่มแรก ซึ่งเป็นขั้นกำลังฝึกหัด จิตที่สงบตัวลงเป็นสมาธิ เป็นจิตที่มีความสุข เย็นใจมาก และจำไม่ลืม ถ้าได้ปรากฏขึ้นเพียงครั้งเดียว ย่อมเป็นเครื่องปลุกใจให้ตื่นตัว และตื่นใจได้อย่างน่าประหลาด หากไม่ปรากฏอีกในวาระต่อไป ทั้งที่ภาวนาอยู่ในใจ จะเกิดความเสียดายอย่างบอกไม่ถูก อารมณ์แห่งความติดใจและความเสียดายในจิตประเภทนั้น จะฝังใจไปนาน นอกจากจิตจะเจริญก้าวหน้า ขึ้นสู่ความสงบสุขอันละเอียดไปเป็นลำดับเท่านั้น จิตถึงจะลืมและเพลินในธรรมขั้นสูงเรื่อยไป ไม่มาเกี่ยวข้องเสียดายจิตและความสงบที่เคยผ่านมาแล้ว แต่เมื่อพูดถึงการภาวนาแล้ว ท่านผู้ฟังอาจจะรู้สึกเหงาหงอยน้อยใจ และอ่อนเปียกไปทั้งร่างกายและจิตใจ ว่าตนมีวาสนาน้อย ทำไม่ไหวเพราะคิดว่ากิจการยุ่งยากทั้งภายในบ้านและนอกบ้าน ตลอดงานสังคมต่างๆลูกหลานก็มีหลายคนล้วนแต่ต้องเป็นธุระในการเลี้ยงดู จะมัวมานั่งหลับตาภาวนาอยู่ เห็นจะไม่ทันอยู่ทันกินกับโลกเขา ต้องอดตายแน่ๆแล้วทำให้เกิดความอิจฉาระอาใจ ไม่อยากทำประโยชน์ที่ควรได้เลยผ่านไป ความคิดเช่นนั้นเป็นความคิดที่เคยฝังนิสัยมาดั้งเดิม และอาจเป็นความคิดที่คอยกีดกั้นทางเดิน เพื่อการระบายคลายทุกข์ทางใจไปเสีย ถ้าไม่พยายามคิดแก้ไขเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แท้จริงการภาวนาคือวิธีการแก้ความยุ่งยาก และความลำบากทางใจทุกประเภท ที่เคยรับภาระอันหนักหน่วงมานาน ให้เบาลงและหมดสิ้นไป เหมือนอุบายอื่นๆที่เราเคยนำมาแก้ไขไล่ทุกข์ออกจากตัว เหมือนที่โลกทำกันมานั่นเอง เช่นเวลาร้อน ต้องแก้ด้วยวิธีอาบน้ำ เวลาหนาวแก้ด้วยวิธีห่มผ้าหรือผิงไฟหรือด้วยวิธีอื่นๆเวลาหิวกระหายแก้ด้วยวิธีรับประทานและดื่ม เวลาเป็นไข้ก็แก้ด้วยวิธีรับประทานหรือฉีดยา ที่จะยังโรคให้สงบและหายไป ซึ่งล้วนเป็นวิธีการที่โลกเคยทำตลอดมาถึงปัจจุบัน โดยไม่มีการผัดเพี้ยนเลื่อนเวลา ว่ายังยุ่งยากยังลำบาก และขัดสนจนใจใดๆทั้งนั้น ทุกชาติชั้นวรรณะ จำต้องปฏิบัติกันทั่วโลก แม้แต่สัตว์ ก็ยังอาศัยการเยียวยารักษาตัว ดังที่เราเห็น ก็หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เพื่อผ่อนคลายระบายทุกข์ไปวันหนึ่งวันหนึ่งพอยังชีวิตให้เป็นไปตลอดกาลของเขา ล้วนเป็นวิธีการแก้ไขและรักษาตัวแต่ละอย่างแต่ละอย่าง การอบรมใจด้วยภาวนา ก็เป็นวิธีหนึ่งแห่งการรักษาตัว วิธีนี้ ยิ่งเป็นงานสำคัญที่ควรสนใจเป็นพิเศษ เพราะเป็นวิธีที่เกี่ยวกับจิตใจผู้เป็นหัวหน้างานทุกด้านโดยตรง งานอะไรเรื่องอะไร ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัว จิตจำต้องเป็นตัวการอย่างแยกไม่ออก ที่จะต้องเข้ารับภาระแบกหาม โดยไม่คำนึงถึงความหนักเบา และชนิดของงานว่าเป็นงานชนิดใด จะพอยกไหวไหม แต่จิตต้องเข้ารับภาระทันที ดีหรือชั่วผิดหรือถูกไม่ค่อยสนใจคิด แม้งานหรือเรื่องจะหนักเบาเศร้าโศกเพียงใด ซึ่งบางเรื่องแทบจะคว้าเอาชีวิตไปด้วยในขณะนั้น แม้เช่นนั้นจะยังกล้าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงและแบกหามจนได้ โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นหรือจะตายเพราะเหลือบากกว่าแรง มิหนำยังหอบเอาเรื่องมาคิดเป็นการบ้านอยู่อีก จนแทบนอนไม่หลับรับประทานไม่ได้ ก็ยังมีในบางครั้ง คำว่าหนักเกินไปยกไม่ไหว เพราะเกินกว่ากำลังใจจะคิดและต้านทานนั้นเป็นไม่มี มีแต่จะสู้เอาท่าเดียว งานทางกายยังมีเวลาพักผ่อน และยังรู้ประมาณว่าควรหรือไม่ควรแก่กำลังของตนเพียงใด ส่วนงานทางใจ ไม่มีวันเวลาได้พักผ่อนเอาเลย จะมีพักอยู่บ้างเล็กน้อย ก็ขณะหลับนอนเท่านั้น แม้เช่นนั้น จิตยังอุตส่าห์ทำงานด้วยการละเมอเพ้อฝันต่อไปอีก และไม่รู้จักประมาณว่าเรื่องต่างๆนั้น ควรหรือไม่ควรแก่กำลังของใจเพียงใด เมื่อเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ก็ทราบแต่เพียงว่า ทุกข์เหลือทน แต่ไม่ทราบว่า ทุกข์เพราะงานหนัก และเรื่องเผ็ดร้อน เหลือกำลังที่ใจจะสู้ไหว จึงควรให้นามว่า ใจคือนักต่อสู้ เพราะดีก็สู้ ชั่วก็สู้ สู้จนไม่รู้จักหยุดยั้งไตร่ตรอง อารมณ์ชนิดใดผ่านมาต้องสู้ และสู้แบบรับเหมา ไม่ยอมให้อะไรผ่านหน้าไปได้ จิตเป็นเช่นนี้แหละ จึงสมญาว่านักต่อสู้ เพราะสู้จนไม่รู้จักตาย ถ้ายังครองร่างอยู่ และไม่ได้รับการแก้ไข ก็ต้องเป็นนักต่อสู้เรื่อยไป ชนิดไม่มีวันปลง วางภาระลงได้ หากปล่อยให้เป็นไปตามชอบของใจที่ไม่รู้ประมาณ โดยไม่มีธรรมเครื่องยับยั้งบ้าง คงไม่มีเวลาได้รับความสุข แม้สมบัติจะมีเป็นก่ายกอง เพราะนั่นไม่ใช่กองแห่งความสุข แต่กลับเป็นกองส่งเสริมทุกข์ สำหรับใจที่ไม่มีเรือนพักคือธรรมภายในใจ นักปราชญ์ท่านกล่าวไปได้อย่างเต็มปากว่า ธรรมแลเป็นเครื่องปกครองทรัพย์สมบัติและปกครองใจ ถ้าใจมีธรรมมากน้อย ผู้นั้นแม้มีทรัพย์สมบัติมากน้อย ย่อมจะมีความสุขพอประมาณ ถ้าขาดธรรมเพียงอย่างเดียว ลำพังความอยากของใจ จะพยายามหาทรัพย์ให้ได้ กองเท่าภูเขา ก็ยังหาความสุขไม่เจอ เพราะนั่นเป็นเพียงเครื่องอาศัยของกายและใจ ผู้ฉลาดหาความสุขใส่ตัวเท่านั้น ถ้าใจไม่ฉลาดด้วยธรรม ไม่มีธรรมในใจเพียงอย่างเดียว จะไปอยู่โลกใดและกองสมบัติใด ก็เป็นเพียงโลกเศษเดน และกองสมบัติเศษเดนอยู่เท่านั้น ไม่มีประโยชน์อะไร แก่ใจเลยแม้นิด ความสมบุกสมบัน ความรับทุกข์ทรมาน ความอดทน และความทนทานต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆ ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทาง ใจจะกลายเป็นของประเสริฐขึ้นมา ให้เจ้าของได้ชมอย่างภูมิใจ และอิ่มพอต่อเรื่องทั้งหลายทันที การใช้งานจิต นับแต่วันเกิดจนบัดนี้ รู้สึกว่าใช้เอาอย่างไม่ปราณีปราศัย ถ้าเป็นเครื่องใช้ชนิดต่างๆ มีรถลาเป็นต้น จะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ควรพูดถึงการนำเข้าอู่ซ่อม แต่ควรพูดถึงความแหลกยับเยินของรถ จนกลายเป็นเศษเหล็กไปนานแล้ว จะเหมาะสมกว่า นี่แหละทุกสิ่งเมื่อมีการใช้ ต้องมีการบูรณะซ่อมแซมมีการเก็บรักษา ถึงจะพอมีทางอำนวยประโยชน์ต่อไป จิตเป็นสมบัติสำคัญมากในตัวเรา ที่ควรได้รับการเหลียวแล ด้วยวิธีเก็บรักษาเช่นเดียวกับสมบัติทั่วไป วิธีที่ควรแก่จิตโดยเฉพาะ ก็คือภาวนา วิธีดังที่อธิบายมาบ้างแล้ว ผู้สนใจในความรับผิดชอบต่อจิต อันเป็นสมบัติที่มีค่ายิ่งของตน จึงควรปฏิบัติรักษาจิต ด้วยวิธีที่ถูกต้องเหมาะสม คือฝึกหัดภาวนาในโอกาสอันควร เพื่อเป็นการตรวจตรา ดูเครื่องเกลาของรถคือจิต ว่ามีอะไรบกพร่องและเสียไปบ้าง จะได้นำเข้าโรงซ่อมสุขภาพทางจิต คือนั่งพินิจพิจารณาดูสังขารภายใน คือความคิดปรุงของใจ ว่าคิดอะไรบ้างในวันและเวลาหนึ่งๆ พอมีสาระประโยชน์บ้างไหม หรือพยายามคิดแส่สายหาแต่เรื่อง หาแต่โทษ และขนทุกข์มาเผาลนเจ้าของอยู่ทำนองนั้น พอให้รู้ความผิดถูกของตัวบ้าง และพิจารณาสังขารภายนอก คือร่างกายของเรา ว่ามีความเจริญขึ้นหรือเจริญลงในวันและเวลาหนึ่งๆที่ผ่านไป จนกลายเป็นปีเก่าและปีใหม่ผลัดเปลี่ยนกันไปไม่มีที่สิ้นสุด สังขารร่างกายเรา มีอะไรใหม่ขึ้นบ้างไหม หรือมีแต่ความเก่าแก่และคร่ำคร่าชราหลุดลงไปทุกวัน ซึ่งพอจะนอนใจกับเขาละหรือ จึงไม่พยายามเตรียมตัวเตรียมใจเสียแต่เวลาที่พอทำได้ เวลาตายแล้วจะเสียการ นี่คือการภาวนา การภาวนาคือวิธีเตือนตน สั่งสอนตน ตรวจตราดูความบกพร่องของตน ว่าควรแก้ไขจุดใดตรงไหนบ้าง ผู้ใช้ความพิจารณาอยู่ทำนองนี้เรื่อยๆ ด้วยวิธีสมาธิภาวนาบ้าง ด้วยการลำพึงในอิริยาบถต่างๆบ้าง ใจจะสงบเยือกเย็น ไม่ลำพองพยองตัว และคว้าทุกข์มาเผาลนตัวเอง เป็นผู้รู้จักประมาณ ทั้งหน้าที่การงานที่พอเหมาะพอดีแก่ตัว ทั้งทางกายและทางใจ ไม่ลืมตัว มั่วสุมในสิ่งที่เป็นหายนะต่างๆ คุณสมบัติของผู้ภาวนานี้มีมากมาย ไม่อาจพรรณนาให้จบสิ้นลงได้ แต่ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านไม่ได้อธิบายลึกซึ้ง มากไปกว่าฐานะของฆราวาส ที่มารับการอบรม ผิดกับท่านอธิบายให้พระเณรฟังอยู่มาก เท่าที่เขียนตามท่านอธิบายไว้พอหอมปากหอมคอนี้ เท่าที่ได้พยายามตะเกียกตะกายนำมาลง ก็เพื่อให้ทุกท่านได้ช่วยติชม พอเป็นยาอายุวัฒนะ ผิดถูกประการใด โปรดตำหนิผู้นำมาเขียน กรุณาอย่าได้สนใจกับท่านผู้เป็นเจ้าของประวัติ เพราะท่านไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วย เวลาแสดงธรรมขั้นสูง ท่านก็แสดงเป็นการภายใน เฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเท่านั้น แต่ผู้เขียนคะนองไปเอง ใจและมือไม่อยู่เป็นสุข ไปเที่ยวซอกแซกบันทึกเอาจากปากคำของพระอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งเคยอยู่กับท่านมาเป็นคราวๆในสมัยนั้นๆ แล้วนำมาลงเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบปฏิปทาการดำเนินของท่านบ้าง แม้ไม่สมบูรณ์ เพราะปฏิปทาท่านปรากฏว่า เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์มาก แทบจะพูดได้ว่าไม่มีท่านผู้ใด บรรดาลูกศิษย์ที่เคยพึ่งร่มเงาแห่งบารมีท่านมา จะสามารถปฏิบัติเด็ดเดี่ยว ต่อธุดงควัตรและจริยธรรมทั้งหลายอย่างสม่ำเสมอเหมือนท่าน สำหรับองค์ท่าน ทั้งข้อปฏิบัติทั้งความรู้ภายในใจ นับว่าเป็นเยี่ยมในสมัยปัจจุบัน ยากจะหาผู้เสมอเหมือนได้สรุปคำสอนของหลวงปู่มั่น ข้อแรก จิตที่ฟุ้งซ่านคือทุกข์ แต่เราสามารถฝึกให้มันสงบได้ ด้วยการภาวนาและมีสติ ข้อที่สอง สติคือเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้เราติดตามและสังเกตจิตของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ข้อที่สาม การภาวนาไม่ใช่เรื่องยาก แค่เลือกคำบริกรรมที่เหมาะสมกับเรา เช่นพุทโธหรือกำหนดลมหายใจ ก็ช่วยให้จิตจดจ่อและมั่นคงได้ ข้อที่สี่ ให้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แม้จิตจะหลุดไปบ้าง ก็อย่าท้อ ดึงกลับมาใหม่เรื่อยๆ ถ้าเราฝึกฝนตามหลักเหล่านี้ จิตของเราจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น และก็จะสงบได้ในที่สุดครับ อย่าลืมนำคำสอนเหล่านี้ไปลองปฏิบัติกันดูนะครับ เพราะการฝึกจิตไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้ ลองดูสิครับ ฝึกภาวนาวันละนิด เมื่อใดที่จิตสงบ ชีวิตของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ